สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมชื่อนายธนกร กันอูบ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/8 เลขที่ 19 ครับ เพื่อนๆทุกคนคงเคยได้ยินมาอย่างผ่านหูผ่านตามาบ้าง ในเรื่องของหุ้นกับเหรียญคริปโตนะครับ เนื่องด้วยเมื่อปีที่แล้วมีเหรียญคริปโตชนิดหนึ่ง ซึ่งก็คือ Bitcoin นะครับ ซึ่งมีราคาสูงถึง 2 ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งเป็นราคาที่สูงมากจนน่าตกใจเลยทีเดียวนะครับ แต่ถึงแม้ว่าปัจจุบันราคาจะเหลืออยู่แค่ 1 ล้านนิดๆเองนะก็เถอะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ผู้คนก็ไม่ได้สะสมแต่เหรียญ Bitcoin อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ก็มีเหรียญชนิดอื่นด้วย เช่น Ethereum Dogecoin เป็นต้น ดังนั้นผมจะเกริ่นเกี่ยวกับขาขึ้นขาลง แนวต้าน แนวรับก่อนนะครับ ขาขึ้นนะครับ ให้เราดูจากการทำ higher high และ higher low นะครับ หรือใช้เส้นค่าเฉลี่ย EMA 2 เส้นเปรียบเทียบกัน จะเห็นว่าจุดที่เส้น EMA ระยะสั้นตัดขึ้นเหนือเส้น EMA ระยะยาว ราคาหุ้นกำลังเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ดูจากรูปอันที่ 2 นะครับ ขาลงนะครับ ให้เราดูจากการทำ lower high และ lower low นะครับ หรือใช้เส้นค่าเฉลี่ย EMA 2 เส้นเปรียบเทียบกันเหมือนเดิมนะครับ จะเห็นว่าจุดที่เส้น EMA ระยะสั้นตัดลงต่ำกว่าเส้น EMA ระยะยาว ราคาหุ้นกำลังจะเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ต่อไปเป็นแนวต้านนะครับ ระดับราคาที่สูงกว่าราคาในปัจจุบัน ที่คาดการณ์ว่าจะมีความต้องการขายเข้ามาอย่างมาก และอาจทำให้ราคากลับตัวจากขาขึ้นเป็นขาลง หากราคาขึ้นไปเส้นแนวต้านแล้วเด้งกลับแสดงว่าต้านอยู่ ราคาหุ้นจะกลับตัวเป็นขาลง และหากราคาขึ้นไปเส้นแนวต้าน แล้วหลุดเลยเส้นแสดงว่าราคาจะปรับขึ้นแรงนะครับ แนวรับนะครับ ระดับราคาที่ต่ำกว่าราคาในปัจจุบัน ที่คาดการณ์ว่าจะมีความต้องการซื้อเข้ามาอย่างมาก และอาจทำให้ราคากลับตัวจากขาลงเป็นขาขึ้นนะครับ หากราคาลงมาเส้นแนวรับ แล้วเด้งกลับแสดงว่ารับอยู่ ราคาหุ้นจะกลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ แต่หากราคาลงมาเส้นแนวรับ แล้วหลุดเลยเส้น แสดงว่าราคาจะปรับลงอย่างแรงนะครับ เพื่อนๆหลายคนคงอยากจะรู้แล้วนะครับว่าหุ้นกับ Bitcoin เกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์ยังไง โดยวันนี้ผมจะนำเรื่องของความชันของเส้นตรงมานะครับ โดยที่เราจะใช้ณเวลา 6 โมงเป็นจุด 00 นะครับ เราจะให้แกน x คือเวลาและแกน y คือค่าเงินนะครับ จากนั้นเราก็หาจุดต่ำสุดและจุดสูงสุดนะครับ เพื่อที่เราจะใช้ค่าเหล่านั้นไปแทนในสูตรการหาค่าความชันของเส้นตรงนะครับ จุดต่ำสุดมีพิกัดอยู่ที่ 0.25 และ 3 นะครับ ส่วนจุดสูงสุดมีพิกัดอยู่ที่ 2.75 และ 12.5 นะครับ จากนั้นเราก็นำค่าที่ได้เข้าไปแทนในสูตร delta y ส่วน delta x นะครับ โดยจะใช้ 12.5 ลบ 3 ส่วนด้วย 2.75 ลบ 0.25 นะครับ จะได้เป็น 9.5 ส่วน 2.5 นะครับ จากนั้นก็นำไปหารกันนะครับ จะได้ m อยู่ที่ 3.8 นะครับ นี่คือค่าความชันของกราฟหุ้นและ Bitcoin นะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ